สวัสดีครับ ท่านประธานคณะกรรมการ และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ครับวันนี้กระผมจะมานำเสนอ ผลงานวิจัยเรื่องการจับปลาทูและเครื่องมือในการจับปลาทูนะครับ ซึ่งเป็นโครงการวิจัย ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับจาก สภาการวิจัยแห่งชาติ โดยความร่วมมือกับสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ โดยมีผู้ร่วมวิจัย จากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเล แปดสิบ ครับ จากกองตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิต นะครับ จากซิเด็กนะครับแล้วจาก มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขต จันทบุรีครับ โดยมีรายชื่อปรากฏตามแผ่นฉายนะครับ ครับสำหรับในส่วนของปลาทูนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเป็นปลาที่มี คุณค่าทางเศรษฐกิจนะครับเป็นที่นิยมในการบริโภคนะครับ แล้วก็ ผลผลิตนะครับส่งผลโดยตรงนะครับต่อความเป็นอยู่นะครับของ บุคคลโดยทั่วไปนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนปลาทูเนี่ยจัดว่าเป็นอาหารของ พี่น้องที่มีรายได้ไม่สูงนักนะครับ แต่ปัจจุบันกลายเป็น สินค้าทะเลที่มีมูลค่าสูงนะครับ ในส่วนของ การติดตามทางวิชาการนะครับ ก็จะเห็นว่า ปลาทูเนี่ยมีการศึกษาวงจรชีวิตนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับและเป็นเวลายาวนานนะครับ และก็มีการ ออกมาตรการสนับสนุนนะครับเพื่อคุ้มครองป้องกันนะครับปลาทูนะครับนอกเหนือจากนี้ ก็ยังมีการศึกษาวิจัย การเพาะเลี้ยงปลาทูเพื่อฟื้นฟูทรัพยากร และก็การให้ความสำคัญ กับเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เพื่อการบริหารจัดการปลาทูครับ การวิจัยครั้งนี้ครับมีวัตถุประสงค์ในการวิจัยนะครับสี่ข้อนะครับ หนึ่งก็คือเพื่อศึกษาและจัดทำ Digital Mapping ชีววิทยาการสืบพันธุ์ แหล่งทำการประมงผลจับและขนาดปลาทูที่จับได้ในน่านน้ำไทยนะครับ สองก็คือเพื่อศึกษาการใช้เครื่องมือจับปลาทูในน่านน้ำไทย สามศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องมือประมงที่ส่งผลกระทบต่อปลาทู และสี่ก็คือศึกษาเทคโนโลยีในการทำการประมงและการเก็บรักษาสัตว์น้ำครับ โดยมีขั้นตอนวิธีการดำเนินการปรากฏตามแผ่นฉายครับ ในส่วนของการรวบรวมข้อมูลครับก็ รวบรวมข้อมูลนะครับจาก เรือประมงนะครับที่มีการแจ้งเข้าแจ้งออกนะครับกับศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกนะครับหรือไปโป้ครับ ในสามเครื่องมือชนิดหลักก็คือลากคู่ อวนล้อมจับและก็อวนติดตาศึกษาข้อมูลจากเรือประมงพื้นบ้าน ครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเลครับ ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ การเก็บข้อมูลครับก็มีทั้งการรวบรวมข้อมูลจากระบบสารสนเทศหลักของกรมประมงนะครับสาม ระบบก็คือระบบ อี ไอ พี โอ ครับ วี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ระบบรายงานการขึ้นท่าของสัตว์น้ำครับ นะครับแล้วก็มีการสุ่มตัวอย่าง จากเรือประมงและการสุ่ม ประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์ที่นำสัตว์น้ำขึ้นท่าครับ แล้วก็มีการศึกษารูปแบบการทำการประมงและการเก็บรักษาสัตว์น้ำการเก็บรวบรวมข้อมูล ทุติยภูมิครับจากเอกสารวิชาการและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูลก็มีการวิเคราะห์แหล่งทำการประมงนะครับโดยใช้ข้อมูล จากระบบติดตามเรือข้อมูลจากสมุดบันทึกทำการประมงนะครับ โดยวิเคราะห์ ปริมาณการจับปลาทูในหน่วยกิโลกรัมต่อลำต่อเที่ยว แล้วก็มีการสุ่ม ปลาทูให้ครอบคลุมทุกขนาดวัดความยาวแล้วก็การชั่งน้ำหนักนะครับ ผลที่ได้จาก การวิจัยนะที่นำมาใช้เปรียบเทียบเพื่อแสดงผลนะครับหลักๆก็จะในส่วนของเรื่องความระยะความสมบูรณ์เพศ สัดส่วนหรือองค์ประกอบของแต่ละระยะความสมบูรณ์เพศ ขนาดความยาวของปลาทูที่มีการสุ่มตัวอย่างนะครับแล้วก็การนำมาแสดงผลนะครับก็จะ เอานำเอาขนาดปลาทูเพศเมียนะครับซึ่งฝั่งอ่าวไทยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าห้า นะฝั่งอันดามันอยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นขนาดแรกสุดพันธุ์หรือ Length at First Maturity นะครับเป็นตัวตัด ว่าเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กหรือสัตว์น้ำขนาดใหญ่ครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะนำมาพัฒนาองค์ความรู้แล้วก็จะทำ mapping การประมงปลาทูแล้วก็นำเสนอ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายหรือมาตรการที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือและวิธีการทำการประมงปลาทู ครับสำหรับแผ่น ชั้นนี้ก็นะครับก็จะเป็น ประมวลสรุปนะครับกระบวนการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลการจัดทำ digital mapping นะครับ ในส่วนของผลการศึกษาครับในเรื่องของ Digital Mapping ชีววิทยาแหล่งทำการประมงผลจับและขนาดปลาทูในน่านน้ำไทยนะครับ นะครับในส่วนของชีววิทยาการสืบพันธุ์ของปลาทูนะครับ จะเห็นว่านะครับ ในแต่ละช่วงเดือนต่างๆนะครับองค์ประกอบนะของปลาทูในแต่ละขนาดนะครับจะแตกต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์นะครับเห็นว่าบริเวณอ่าวไทยตอนกลางนะครับอ่าวไทยตอนบนนะครับ อ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะครับ ปลาทูจะมีขนาด ใหญ่ใหญ่กว่าขนาด แอล เอ็ม นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงขนาดความยาว สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง เซนติเมตรนะระยะความสมบูรณ์เพศ สามถึงห้า นะครับ ในส่วนของบริเวณอ่าวไทยตอนกลางตอนบน อ่าวไทยตะวันฝั่งตะวันออกนะก็เป็นปลาทูขนาดใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับ แต่เมื่อมาดูในช่วงเดือนพฤษภาคมถึง มิถุนายนกับบริเวณอ่าวไทยตอนบนและ หน้าจังหวัดระยองพบปลาทูขนาดเล็กกว่าขนาด แอล เอ็ม นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับบริเวณอ่าวไทยตอนกลางนะครับก็ยังก็พบว่า จะพบประชากรของพ่อแม่พันธุ์นะครับที่วางไข่แล้วส่วนใหญ่เป็นปลาขนาดใหญ่ นะครับ อยู่นะครับ ในส่วนของ แผนภาพนี้ครับก็จะสนับสนุนเรื่องโดยในส่วนแผนภาพนี้ก็แสดงปริมาณของปลาทูที่จับได้ในแต่ละช่วงความยาวนะครับแล้วก็แสดงสอดรับกับในแผนภาพที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบของปลาทูในแต่ละ ระยะความสมบูรณ์เพศนะครับ ครับสำหรับ Digital Mapping แหล่งทำการประมงนะครับแล้วก็ผลจับของปลาทูนะครับ ซึ่งแสดงผลนะครับ แยกรายละละ แต่ละเครื่องมือครับแล้วก็ จำแนกเป็นเดือนเว้นเดือนนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของอวนล้อมจับในช่วงกุมภาพันธ์ก่อนมาตรการปิดอ่าวนะครับ มีปลาทูที่นะครับจับได้นะครับตอนเหนือของเกาะสมุยนะครับเลื่อยขึ้นไปจนถึงประจวบคีรีขันธ์นะครับ และก็ในส่วนหน้าจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีนะครับ ก็สามารถที่จะจับได้ต่อเนื่องนะครับในส่วนของฝั่งทะเลอันดามันนะครับก็จะ จับได้นะบริเวณ จังหวัดตรังนะครับและจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็จะเห็นว่านะครับในส่วนของ แหล่งการจับเนี่ย ในบริเวณอ่าวไทยตอนกลางจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงของปลายปีนะครับจนถึงสิ้นปีนะครับ ในส่วนของอวนลากคู่นะครับก็จะมีพื้นที่ ทำการประมงที่ หลากหลายก็ครอบคลุมนะครับครอบคลุมเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทยนะครับก็จะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเรื่อยไปจนถึงสิ้นปีนะครับก็จะมี แหล่งทำการประมงเนี่ยก็กระจัดกระจายตั้งแต่อ่าวไทยตอนกลางนะครับตั้งแต่เกาะสมุยขึ้นไป ครับจนถึงอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะครับ ตลอดระยะเวลาในขณะที่ฝั่งทะเลอันดามันนะครับก็ในช่วงปลายปีนะครับก็จะ มีพื้นที่และก็ปริมาณการจับเนี่ยที่ลดลงนะครับ ส่วนนะครับของในเรื่องของ อวนติดตาครับอวนติดตาเนี่ยพื้นที่หลักนะครับที่จับได้ส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ นะครับในบริเวณนะครับอ่าวไทยตอนกลางเป็นหลักนะครับแล้วก็จับได้ในปริมาณที่มากขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมนะจนช่วง ปิดอ่าวนะครับแล้วก็ จับได้เรื่อยไปนะครับจนถึง ช่วงปลายปีนะครับ ขนาดของปลาทูนะครับที่จับได้นะครับเห็นว่านะครับในส่วนของ เรือ อวนล้อมจับนะครับอวนล้อมจับนะครับจะพบว่า นะครับในฝั่งอ่าวไทยนะครับบริเวณเขตการประมงที่สี่นะครับเขตการประมงที่สี่นะครับ จะซึ่งเป็นบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะครับมีสัดส่วนของปลาทูที่มีขนาดเล็กกว่าขนาด แอล เอ็ม นะครับสูงสุดร้อยละ แปดสิบสองจุดศูนย์เจ็ด นะครับส่วนพื้นที่อื่นๆก็นำปรากฏในแผนภาพ ส่วนฝั่งทะเลอันดามันครับก็พบว่า เขตประมงที่หกนะปลาทูที่จับได้ในส่วนใหญ่จะเป็นขนาดใหญ่ทั้งหมดในขณะที่เขตประมงที่เจ็ด นะมีขนาดเล็กกว่าขนาด แอล เอ็ม นะครับอยู่ที่ร้อยละ สามสิบแปดจุดสาม ครับ เครื่องมืออวนลากคู่ครับ เครื่องมืออวนลากคู่นะครับเพราะว่าฝั่งอ่าวไทยนะครับในเขตการประมงที่สองครับ จะมีสัดส่วนของปลาทูที่มีขนาดเล็กกว่าขนาด แอล เอ็ม นะครับหรือขนาดแรกสืบพันธุ์นะครับ อยู่สูงถึงร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่สอง ครับส่วนฝั่งอันดามันนะครับเพราะว่า เขตประมงที่เจ็ดครับก็จะมี ปลาทูที่จับได้ขนาดเล็กกว่า แอล เอ็ม ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า ครับ ในส่วนของ อวนติดตานะครับ อวนติดตาเนี่ยจะพบว่าปลาทูที่จับได้ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นปลาทูขนาดใหญ่นะครับโดยทางฝั่งอ่าวไทยพบว่าในเขต ประมงที่สี่ครับบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีสัดส่วนของปลาทูที่มีขนาดเล็กกว่าขนาด แอล เอ็ม สูงสุดอยู่ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์แปด รองลงมาก็อยู่ในเขตประมงที่หนึ่งเขตประมงที่สองและเขตประมงที่สามครับ ส่วนฝั่งทะเลอันดามันครับก็เขตประมงที่เจ็ดก็จะมีร้อยละของปลาทูที่จับได้น้อยกว่าขนาด แอล เอ็ม อยู่ที่ร้อยละ สิบสองนะครับร้อยละสิบสอง สำหรับในส่วนของการใช้เครื่องมือนะจับปลาทูในน่านน้ำไทยนะครับ พบว่านะครับในส่วนของเรือประมงพื้นบ้านนะครับทางฝั่งอ่าวไทยเนี่ยครับ จะใช้นะครับอวนลอยนะครับ อวนลอยปลาทูเนี่ยครับสูงสุดครับร้อยละ สามสิบสี่จุดเก้าแปด รองลงมาก็คืออวนติดตาอื่นๆครับ ร้อยละหกสิบสองนะครับ <coughs> ส่วนเรือประมงพาณิชย์นะครับ พบว่าอวนล้อมจับเนี่ยครับสามารถที่จับปลาทูได้สูงสุดร้อยละ ห้าสิบหก จุดสองเจ็ด นะครับแล้วก็รองลงมาก็คือจะเป็นอวนลากคู่ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสอง นะครับแล้วก็ตามด้วยอวนติดตานะครับ โดยปริมาณผลจับรวมของปลาทูเนี่ยครับก็จะ พบว่าหลักๆนะครับก็จะมาจากประมงพาณิชย์นะครับ ส่วนฝั่งทะเลอันดามันครับส่วนฝั่งทะเล อันดามันเนี่ยครับในส่วนของ เรือประมงพื้นบ้านนะครับก็อวนลอยอวนลอยปลาทูครับก็จะเป็นเครื่องมือชนิดหลักที่จับปลาทูได้นะครับและส่วนเรือประมงพาณิชย์นะครับก็เป็นยังเป็น อวนล้อมจับนะครับ อวนล้อมจับซึ่งจับปลาทูได้สูงสุดถึงร้อยละ แปดสิบสองจุดหก นะครับรองลงมาคืออวนลากคู่ นะครับร้อยละ สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด นะครับผม ในส่วนของประสิทธิภาพของเครื่องมือที่ส่งผลกระทบต่อปลาทูนะครับท่านจะเห็นว่าในส่วนของสัดส่วนที่เป็นสีแดงนะครับในแต่ละช่วงเดือนต่างๆนะครับตั้งแต่ ต้นปีนะครับก็ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับหกสี่ถึงมิถุนายนหกห้านะครับ เห็นว่าในสัดส่วนที่เป็นสีแดงนะครับก็คือเป็นสัดส่วนของปลาที่จับได้ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าแรก แรกสืบพันธุ์นะครับในส่วนสีเขียวก็เป็นขนาดปลาที่ใหญ่กว่าแรกสืบพันธุ์ เห็นได้ว่าในส่วนของ ในแต่ละช่วงเดือนนะครับก็จะมีแตกต่างกันนะว่าช่วงเดือนไหนที่เป็นสีแดงมากๆนะครับก็อาจจะไม่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ นะครับส่วนไหนที่เป็น สีเขียวมากก็จะเป็น ส่วนที่ส่วนที่ดีนะส่วนที่ดีนะเพราะว่าปลาทูที่จับได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาทูที่เป็นขนาด ใหญ่กว่าขนาดแรกสืบพันธุ์แล้วนะครับ เช่นเดียวกับในส่วนของ อวนลากคู่นะครับในน่านน้ำไทยนะครับ เห็นว่าในช่วงเดือน ตุลาคมนะครับก็อาจจะ อาจจะเป็นปลาทูขนาดเล็กเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ในส่วนของอวน ติดตาครับก็จะพบว่านะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับปลาทูที่จับได้นะยกเว้นในเขตประมงที่สี่นะครับที่จะมีบางเดือนที่มีสีแดงเยอะๆนะครับก็จะ จับปลาทูขนาดใหญ่กว่าขนาดแรกสืบพันธุ์อยู่แล้วนะครับ สำหรับเทคโนโลยีในการทำการประมงนะครับในการเก็บรักษาสัตว์น้ำนะครับ เราพบว่าการนำ power block มาใช้ประกอบ ในการช่วยทำการประมงในเครื่องมืออวนล้อมนะครับจะสามารถที่จะ ลดการใช้แรงงานถึงร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบนะครับแล้วก็การนำระบบ เก็บรักษาสัตว์น้ำด้วยระบบน้ำแข็งเหลวหรือน้ำแข็งสเลอรี่นะครับจะช่วยให้สัตว์น้ำเนี่ยมีสภาพรูปร่างที่ดีนะครับเก็บรักษาได้นานนะครับและ ลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะครับที่สำคัญก็คือทำให้ลูกเรือในลด ลดความเหนื่อยยากนะครับในการ แช่ดองสัตว์น้ำด้วยวิธีเดิมก็คือการแช่ดองด้วยน้ำแข็งนะครับ ครับสรุปผลก็คือผลการวิจัยนะครับเห็นว่าวงจรชีวิตของปลาทูเนี่ยสอดคล้องกับการวิจัยในอดีตนะครับ มาตรการนะครับในการบริหารจัดการนะครับมีความถูกต้องตรงกัน นะครับพบปลาทูที่อาจจะอยู่ในช่วง ก่อนมาตรการปิดอ่าวนะครับถูกทำการประมงอันนี้จะส่งผลต่อความยั่งยืนของทรัพยากรได้ ดังนั้นนะครับก็จะมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายก็คือทบทวนมาตรการปิดอ่าวตามข้อมูลทางวิชาการนะครับติดตามควบคุมและเฝ้าระวังอย่างจริงจังนะครับ ด้านการส่งเสริมพัฒนาก็คือ ให้มีการใช้เทคโนโลยีในการทำประมงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการใช้แรงงานคนนะครับและก็ลดจำนวนเรือประมงพาณิชย์ที่มีประสิทธิภาพในการทำการประมงสูงครับ